ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทางมัดรวมลาวรอบดึกของแม่น้ำหนึ่ง
วันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองห้าหกแปด แนวทางลาวสามัคคีวิ่งรูดหนึ่งกับแปด ฟันหนึ่ง เจาะเก้าหนึ่ง เก้าแปด หนึ่งแปด ชุดสามตัว เก้าหนึ่งแปด แนวทางลาว วี ไอ พี วิ่งรูด เจ็ดกับสอง ฟันสอง เจาะเจ็ดสี่ เจ็ดสอง สี่สอง ชุดสามตัว เจ็ดสี่สอง แนวทางลาวสามัคคี วี ไอ พี วิ่งรูดสองกับศูนย์ ฟันศูนย์ เจาะเก้าสอง เก้าศูนย์ สองศูนย์ ชุดสามตัว เก้าสองศูนย์ แนวทางลาวสตาร์ วี ไอ พี วิ่งรูดสามกับเจ็ด ฟันเจ็ด เจาะสามเจ็ด สามสี่ เจ็ดสี่ ชุดสามตัว สามเจ็ดสี่ แนวทางลาวกาชาดวิ่งรูดแปดกับหนึ่ง ฟันหนึ่ง เจาะเก้าหนึ่ง เก้าแปด หนึ่งแปด ชุดสามตัว เก้าหนึ่งแปด ชอบเลขตัวไหน อย่าลืมตัดเลขนะครับ แนวทางโดย แม่น้ำหนึ่ง เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ